สบายดีสบายดี
โทรศัพท์
มาหลอกเมืองสวรรค์พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะ มาหลอกตัวเมืองสวรรค์นำข่อยเด้อพี่น้องเด้อมาธุระ สับสนวุ่นวายขนาดเด้อพี่น้องมีแต่รถแต่ลา รถล่ามาสร้างสนั่นหวั่นไหว พี่น้องเอ้ยเมืองสวรรค์สวรรค์เมืองคนไม่จะกินกับลิ้น มาชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อเมืองสวรรค์ ตัวเมืองสวรรค์เข
ผมสิโทรหาเจ้า
ตพี่น้อง
เจ้าเจ้าเจ้ายังอยู่เจ้ายังอยู่ไปบ่
มาธุระ มาธุระพี่น้องเอ้ยมานี่ฮะ
โอเคจัดสิไรเราไปแล้วจ้ะ
ใจกลางเมืองสวรรค์ขักแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเด้อ ขี่รถโดยสารมาพี่น้องเอ้ย บ่มีรถส่วนตัวก็จำเป็นจ้างรถโดยสารมาเลาะตัวเมืองสวรรค์ สมน้ำข่อยนี่เด้อพี่น้องสมน้ำข่อยนี่
รู้นักมากแต่เขาจะไปสิบใจไปเห็นไหม
<laughs> เลาะเหาะเมืองสวรรค์เลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นพาเลาะ
เขาจะไป
ซูเฟอร์ใจดีขนาดเลย
เขาจะไปเสร็จไหน
อยากไปเส้นไหนเพิ่นว่าสั่งมาเพิ่นสิพาไปเพิ่นว่า
มันผู้เสร็จ
สุดยอดเลย ตามซอกตามซอยพี่น้องเอ้ยไปคูเส้นเลย อันนี้ก็ซอยนึงอีกอันนี้บ้านยังอันนี้ฮะตัวเนี้ย
อ่ะ ว่าอะไรนะ
อ่ะ
บ้านห้องว่า
โพนสว่างกันบ่
อ่าโพสว่างใต้
บ้านโพนสว่างใต้ แขวงสะหวันนะเขต ตัวเมืองสะหวันนะเขตแท้แท้เลยพี่น้อง บรรยากาศมันก็พอแล้วแดดแดดแดดแจง หัวล้านพ่อสิแตกคนเลยพี่น้องเอ้ย แดดจะไม่เมืองอยู่นะบ่เมืองอยู่ ฝากให้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อพอมีใจเห็ดคลิปต่อไป มาซื้อยาพี่น้องเอ้ยก็เลยเอาภาพสวยๆ เมืองสวรรค์ให้พี่น้องส้มพี่น้อง ไปตามศอกตามซอยสิไปบ่อนใดพาไปบ่ ซูเปอร์โหลดว่าใจดีขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่อนทางแดงก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ยไปตามศอกตามซอยพี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ฮอดบ้านเด้อพี่น้องเอ้ยยังเลาะอยู่
โทรบอกก่อนไปฝากก่อน
อันนี้ก็ถนน เลขหนึ่งของแขวงสะหวันนะเขตเด้อพี่น้องเด้อ รถล่ามาสร้างก็หลายเบิ่นวันเบิ่นวันอยู่ พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ต้องโทรหาอย่างตรงอ่ะ ฮัลโหลมายัง ฮะ
มุ่งหน้ากลับบ้านพี่น้องเอ้ย มุ่งหน้ากลับเมืองจำพร อันนี้เมืองกระถบุรี รถลามาสร้างก็ตอนแลงอยู่ตอนบ่าย บ่ายสามโมงพี่น้อง สองสามโมงแลง
ฮัลโหลหัวหน้าเจ้าหน้าเจ้าออกไปบ่
เฮือนซานบ้านช่องก็แบบนี้แหละพี่น้อง
หน่วยแล้วให้ก็ได้เฮ้ยถ้าโทรบางใดนี่ถ้าโทรบางใดนี่นะ
พอหอมปากหอมคอเด้อพี่น้องเด้อ พอหอมปากหอมคอพาชม บรรยากาศ
หอมอีกตำพวงก็ได้
มาธุระพี่น้องเอ้ย มาธุระเมืองสะหวันนะเขต ก็เลยเอาภาพธรรมชาติบนเส้นทาง เมือบ้านข้อยพี่น้องให้ชมพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอบใจเด้อที่รับชมขอบใจหลายๆ สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน เลิฟๆทุกคนเด้อพี่น้อง